วันนี้แม่คะมาเปิดร้านขายพิซซ่าจ้า ลูกค้าใครอยากสั่งพิซซ่าเจ๊นะ คอมเมนต์มาเลย เจ๊จะทำพิซซ่าปลอมให้นะพิซซ่าปลอมนะจ๊ะทุกคน ปลอมนะไม่ได้สั่งจริงนะจ๊ะทุกคน อยากได้หน้าอะไรนี่คอมเมนต์มาเลย คือแบบพิซซ่าเดี๋ยวเจ๊เราพิซซ่าเก่าก่อนนะ เนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเราเจ๊ไม่ทำพิซซ่าทิปก่อนมาทำแจกคนก่อนนะเดี๋ยวเจ๊จะทำพิซซ่าถาดเล็ก ก่อนนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวเจ๊เปลือง เจ๊ขายดี นะทุกคน
เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสองเสน่หา
เดี๋ยวก็คิดแบบว่า
ซึ่งในวันนี้จะมีฉากการแต่งงานระหว่างพระเอกและนางเอกทำให้มีนักแสดงมาร่วมเข้าฉากอย่างคับคั่ง
เจ๊ขายไม่ดีแบบเจ๊จะแบบตกเลยนะ
แต่เนื่องจากละครสองเสน่หานั้นมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงจึงทำให้นักแสดงค่อนข้างจะตึงเครียดและตั้งอกตั้งใจในการซ้อมบทอย่างจริงจัง
โอ้ย
ต้องฝึกทำเสียงเดือน เสียงเดือนมันจะเป็นเสียงใหญ่ เดือนค่ะ ถ้าเป็นพีก็จะเป็นพีค่ะ พีเองค่ะ
นะคะทุกคน เดี๋ยวถาดนี้นะคะเป็นถาดเล็กนะจ๊ะ เล็กคือดีนะคะคือขายดี มาทำไส้เห็ดละกันนะ คืออันนี้นะจ๊ะแป้งเจ๊เหลืองมันกรอบแน่นอนนะเจ๊แบบ ปิดกล่องให้ไม่ได้นะจ๊ะ
ที่ว่าบทมันคงจะเครียดเกินไป
เพราะว่ากล่องร้านเจ๊เนี่ยเจ๊มีชื่อร้านด้วยนะใครแบบ
จนนักแสดงเพี้ยนกันไปหมดแล้วอะค่ะโอ้ยผู้ชม
ชอบกินพิซซ่าทิปก็
ค่ะในเมื่อนักแสดงของเราแอบก็จะไม่เห็นจะเครียดเท่าไหร่
มานะพิซซ่าทิปนะจ๊ะ ไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว
เจ๊ขอย้ายมาให้ผู้ชมได้รับชมซีนหวานๆของเจมส์มาและคิมเบอร์รี่แทนดีกว่าซึ่งก็คือฉากนี้ค่ะฉากตัดเค้กมงคลซึ่งคงจะเปลี่ยนให้บรรยากาศกองถ่ายกลายเป็นสี
นะคะทุกคน เสร็จแล้วจ้าแป้งพิซซ่าเดี๋ยวเรามา อันนี้กันนะคะอะไรแล้วใส่เห็ดเนาะเห็ดนี่ก็จะเป็นเห็ดของเรา เอาได้แล้วค่ะเห็ดของเราเอ้ยเดี๋ยวใส่ขอบพิซซ่าก่อน
คุณพระช่วยใช้มีดตัดเค้กมาควงเป็นกระบี่กระบองกันเลยเนี่ยนะเจมส์มาค่ะอันนี้ถ่ายละครสองเสน่หาค่ะไม่ใช่ข้าบดินทร์ค่ะคุณน้องอ๊อกอ๊อกอ๊อกอ๊อง คุณผู้ชมคะหลังจากที่นักแสด เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทั้งนักแสดงและทีมงาน
นะคะทุกคน ก็เนียนไม่เนียนก็บอกกันนะคะแบบไม่ต้องแบบ
จะได้พักกัน สัก และก็ดูเหมือนจะมีหนึ่งคน
กลัวเราจะร้องไห้
ที่ดีดาอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เดี๋ยวเรามาลบ
ไข่มุกครับพี่หนุ่มสั่งเลยครับ มีเคฟแล้วก็มีเนี่ย
คือเราขายพิซซ่านะสนใจไหม พิซซ่าราคาถาดเล็กนะจ๊ะ39 บาท ราคา39 บาทก็คือการกด คือกดไอ้กดบวกให้เรานะคะ
เทมส์มาค่ะดูไม่ค่อยจะโชว์เหนือเรื่องของขวัญจากแฟนคลับเลยนะคะ
กดบวกให้เราก็แค่นั้นเองอะเนาะ
คุณเนาะ
เนาะ
คุณผู้ชมคะสำหรับซีนในช่วงเช้า
ขายพิซซ่า
เจอาจจะข้ามอะไร
เราจะให้พิซซ่าเห็ดนะคะเพราะว่าอันนี้ฟรีนะจ๊ะเพราะว่าอันนี้เป็นออเดอร์ทิป
ไปบ้างแต่ในช่วงบ่ายนี้เจพูดได้เลยว่าบรรยากาศจะต้องเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นซีนที่กอล์ฟพิชยะตัวร้ายของเรื่องจะต้องบุกเข้ามายิงบ่าวสาวกลางงานแต่งการต่อสู้อันเข้มข้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น
ยังไม่มีออเดอร์อะไรเลยคือ ออเดอร์ทิปอะ ทิปมาตลอดชิมดู เราอะซอที่ชอบ ซอสมะเขือเทศ เป็นชีวิตจิตใจเลยอะ คือเราชอบมากเลย ซอส มะเขือเทศอะ คือเราแบบ กินทุกวันอะ พูดง่ายๆนะว่ากินทุกวัน หยุดไม่หย่อน หยุดไม่หย่อนเลยอะแบบ
เจก็คิดว่า เคมีเกาหลีอีกต่อไป
หยุดหย่อนก็ไม่เคยมี
นอกจากจะถามผู้จัดว่าตอนถ่ายตอนนี้
เดี๋ยวขอใส่ผักให้ลูกค้าหน่อยนะคะ
เขาเลี้ยงอาหารกลางวันเป็นถาดกี่ก้อนระคะคุณพี่
เป็นผักโขม นี่
คุณผู้ชม
ชมค่ะ
และก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วว่า ถึงแม้เนื้อเรื่องจะเข้มข้นสักแค่ไหนแต่นักแสดงของเราก็ยังคงมีอารมณ์ดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะนางเอกอย่างคิมเบอร์รี่ที่ในวันนี้ไม่ได้มีบทหิน
นะคะผักนะคะอร่อยมาก โอ้ยน่ากินไหมคะทุกคน พิซซ่าวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ากับพิซซ่าที่มีชื่อว่า
ที่ต้องใช้แรงงานมากมาย
พิซซ่าจ้าพิซซ่า
มันเหมือนมาต่อยมวยอ่ะ
พิซซ่า
ปวดร้าว
เห็ดนะคะ
คิว
พิซซ่าเห็ดนะจ๊ะพิซซ่าเห็ด คือน่ากินมากสำหรับใครที่อยากจะสั่งพิซซ่านะจ๊ะโทรหมายเลขได้เลย
โอ๊ยตา ตาย นางเอกของเจ คิมคะ
112 นะคะ
เห็นขนาดนี้
สั่งทิปนะจ๊ะเป็นเบอร์โทรเราเอง
เจก็ไม่มีอะไรจะพูด
เบอร์โทรสมัครใหม่นะคะ
นอกจากคำว่า
ใครแบบสั่งทิปนะไม่เสียเงินเลย
ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
39 บาทในที่นี้ก็คือ 39 บาทในที่นี้ก็คือแบบ กดเขาเรียกว่ากดอะไรอะกดบวกให้แบบคลิปนี้ คือกดแชร์คลิปนี้ กด ไลค์คลิปนี้อะไรประมาณนี้นะคะ กดติดตามให้คลิปนี้นะคะ 39 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดเล็กนะคะถาดเล็ก เล็กนะ จบวันนี้แล้วเรามีคำศัพท์มาเรียนรู้ให้ทุกคนนะคะ ฝึกเรียนหนังสือกันนะคะ เดี๋ยวเรามาสอนให้กันนะคะ
ครบทั้ง 5 ประการ
เดี๋ยวเราเป็นครู วันนี้เราจะมาสอนวิชา ส่วนวิชาเลขนะคะ ไม่ค่ะไม่ที่วิชาเลข วิชาภาษาไทยนะคะ ภาษา ไทยนะคะ ไปเรียนรู้ อันนี้เป็นของป.3 นะคะ ใครฝึกเข้าป.3 นะคะ แต่เราอยู่ป.6 นะ ใครฝึกเข้าป.3 เนี่ยดูวิธีนี้นะคะ แล้วไม่ได้อยู่ป.3 นะจ๊ะ คำแรกนะคะคำว่า
จากนิวซีแลนด์และ6
นำโชคนะคะ คำว่านำโชคนะคะ ความหมายก็คือ
วันนี้ถึง31
ความหมายนะคะก็จะมีความหมายของคำว่านำโชค นั่นก็คือ ให้บุญนะคะ ให้บุญในที่นี้ ก็คือ เช่นให้ถูกหวยนะคะ ถูกหวย อันนะให้ถูกแบบ ถูกหวย ให้ถูกหวย ถูกหวยก็คือ ไม่มีความหมายนะจ๊ะ ไม่มีแล้ว คือจะมีแค่3อย่างนะจ๊ะ
19 นาฬิกาประธานชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือเขตคลองเตยระบุ
คือมี 3 คำนะจ๊ะ 3 คำเชื่อมนะเขาเรียกว่า
ในพื้นที่มีผู้ป่วยโควิด -19 รอเตียงจำนวนมากจึงตัดสินใจเปลี่ยนลานกีฬาใต้ทางด่วนมาเป็นลานตั้งเต็นท์ให้ผู้ป่วย
คำเชื่อมเนาะ นักเรียนก็ ดูกันไปตามเลยเนาะ คำเชื่อมนะคะเขาเรียกว่าคำเชื่อม
ที่ยังรอเตียง แยกออกจากที่บ้านมาพักในเต็นท์มีทั้งหมด 18 หลัง
คำเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ขณะนี้มีผู้ป่วยเข้าพักคอยแล้ว
คือแบบเป็นความหมายนะคะ
7 ราย วอนบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาดูแลหรือแนะนำ
เขาก็จะเป็นเนี่ย ความหมาย
โดยก่อนหน้านี้พบคนในชุมชนมากางมุ้งอยู่ริมถนน
ความหมาย ที่เชื่อมโยงนะคะ
จึงขอเต็นท์จากโรงเรียนมาดำเนินการดังกล่าว
ที่เชื่อ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 5 ราย
มโยง ความหมายที่เชื่อมโยงกัน
เสียชีวิต 1 ราย
วันนี้เรามีตัวอย่างนะคะเช่นคำว่า
โดย 3 ใน 5 รายเป็นนักท่องเที่ยวในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทำให้มีผู้ติดเชื้อจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สะสมรวม
และมันอยู่ที่คำด้วยนะคะ ว่ามันจะมีความหมายหรือไม่มีความหมาย
6 ราย
วันนี้เราก็เลยจะมายกตัวอย่างคำที่มีความหมายเช่น
เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเผย
คำว่า
จุดตรวจเชิงรุกโดยใช้ชุดตรวจ
ไปเที่ยวนะคะเขียนให้ตัวเล็กหน่อย
Rapid Antigen Test ซึ่งจะทราบผลตรวจภายใน 30 นาทีเริ่มในวันจันทร์นี้เป็นต้นไปเวลา
เราค่อยช้าๆหน่อยนะคะ
8 นาฬิกา
เดี๋ยวดูไม่ทัน
จนกว่าจะตรวจครบที่ตั้งเป้าไว้เช่นที่สนามกีฬาทูปะเตมีกองทัพอากาศ
คำว่า ไปเที่ยว
สนามราชมังคลากีฬาสถานเขตบางกะปิ
ไปเที่ยวเนี่ยก็คืออะไรคะ
ลานจอดรถชั้น 5 อาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ
ไปสถานที่นะคะ ไปสถาน ที่ที่หนึ่งนะคะ และสถานที่ในที่นี้ก็มีเช่น ต่างจังหวัดนะคะ ต่าง จัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หวัด ทีเนี้ยต่างจังหวัดก็คือจังหวัดอื่นนะคะ ที่เช่นเราเนี่ยอยู่จังหวัดสะเดานะ เช่นเราอยู่จังหวัดสะเดาอะ แล้วเราจะไปนครอะ แล้วเราจะไปนคร เขาเลยเรียกว่า จังหวัดหรือต่างนะคะ ต่างที่นะคะ ต่างจังหวัดนะคะ เขาเรียกว่าต่างจังหวัด จังหวัดจุดจอจุดนะคะ เขียนไปตามลงในสมุดเลยว่าจอจุดนะคะ จำไว้เลยว่าจอจุดคือตัวย่อนะคะ คือตัวย่อคำว่าจังหวัดนะคะ คือเขียนเร็วๆที่สุดแล้วอะ คือจังหวัด ไม่ใช่จังหวะนะ จังหวะเนี่ยคือไม่ใช่แล้ว หวัดนะคะ ส่วนหวัดเนี่ยก็ไม่ใช่หวัดแบบไข้หวัด หวัดในที่นี้ไม่ใช่ไข้ แต่เป็นหวัดที่คือจัง คือหวัดจังนะคะ ไม่ใช่จังกอบอะไร มันมีหลายความหมาย ความหมายก็คือ ตัวย่อของความหมายก็คือ มจุดคจุดยอ มจุดยอจุดคอนะคะ ไม่ไหวละ บ๊ายบาย โอ๊ยเหนื่อย คือเหนื่อยมาก